วิเคราะห์บอลฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก FIFA Women World Cup สองพันยี่สิบสาม วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาบ่ายสามโมง ตรง คู่ระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์หญิงปะทะทีมชาตินอร์เวย์ หญิง ราคาของคู่นี้เปิดมาที่นอร์เวย์เปิดมาต่อปอและสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกครึ่งราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลเลยทีเดียว สถิติการเจอกันของคู่นี้ค่อนข้างสูสี สวิตเซอร์แลนด์ชนะไปหนึ่งเกม นอร์เวย์ชนะไปหนึ่งเกม และเสมอกันไปหนึ่งเกม ฟอร์มของสวิตเซอร์แลนด์ล่าสุด สาม เกมเสมอไป สอง เกม และเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกชนะฟิลิปปินส์ไป สองศูนย์ ฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวรูปเกมในนัดที่เจอฟิลิปปินส์บนอัดหนักอยู่ข้างเดียวแล้ว ก็ได้สกอร์มา สอง เม็ดชนะแบบกินเดิมพันพันพอีคำสวิตชุดนี้มีตัวผู้เล่นสูงใหญ่พละกำลังดีมากวิ่งไล่บทบี้ pressing ไม่มีหมดเอาลูกครึ่งของฟิลิปปินส์สู้ไม่ได้ไปไม่เป็นฟอร์มจากนัดที่แล้วถือว่าโอเคเลยไม่แย่มาเจอนอร์เวย์เกมนี้น่าจะสู้ได้ไม่แย่ ส่วนทางด้านนอร์เวย์เพิ่งจะแพ้ให้กับเจ้าภาพนิวซีแลนด์มาหยกหยกแบบเฉียดฉิว หนึ่งศูนย์ โดย สาม เกมล่าสุดของนอร์เวย์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มยังไม่นิ่งมากนักและล่าสุดในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มก็แพ้มาเสียเปรียบสวิตมากๆเกมนี้จะพลาดไม่ได้เลยต้องบังคับชนะเท่านั้นแพ้หรือเสมอโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงเป็นแมตช์บังคับให้นอร์เวย์ต้องบดบี้เพื่อ สาม แต้มในเกมนี้แต่มันก็ไม่ง่ายมากนักเพราะเกรดบอลที่เจอคือสวิตทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลกเลยทีเดียว ฉะนั้นเกมนี้มองแล้วว่าทีมรองอย่างสวิตน่าลุ้นน่าเชียร์เพราะชนะมาแล้วนัดแรกมี passion เพื่อเล่นเอาสามแต้มพอๆกับนอร์เวย์ที่ต้องบังคับชนะเท่านั้นโอกาสที่นอร์เวย์เปิดเกมบุกยำแล้วหลังพลาดหลังหลุดมีค่อนข้างสูงเจอเกมสวนคมๆของสวิตแน่ๆฟันธงรองสวิตไปเลยมองว่าเกมนี้สวิตสู้ได้รองไปเรทปอไม่มีแพ้